เริ่มก่ออิฐเทปูนแล้วนะคะ ที่พื้นชั้นหนึ่งของอาคารใหม่โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ตอนนี้สร้างได้สองชั้นจะขึ้นชั้นสามแล้วค่ะ กำลังก่อสร้างอย่างเข้มข้นค่ะ เข้มข้นเร่งด่วนเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องให้ทันปีการศึกษาหน้าค่ะ ก่ออิฐแล้วนะคะ อ๋อ ก่อผนังแล้ว เริ่มก่ออิฐแล้ว ให้เป็นดาราหน้ากล้องค่ะ
ผมนี่แหละครับอาจารย์
ค่ะ ใครอยากเป็นดาราหน้ากล้องก็มาใกล้ๆนะคะ ยิ้มๆเล็กน้อยนะ ออก YouTube แล้วค่ะ YouTube ช่องครูนิภาภรณ์ พรหมกรรณค่ะ
ชื่อว่าไงครับ
ชื่อนิภาภรณ์ พรหมกรรณค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพิมพ์ให้นะคะ ดูการถ่ายตั้งแต่ก่อสร้างตั้งแต่ต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจนเสร็จเลยค่ะ มีทุกขั้นตอนเลยค่ะ ให้นักเรียนดูวิธีการก่ออิฐเนาะ สร้างช่องมาเพื่อนักเรียนค่ะ โดยเฉพาะเลยค่ะ ให้นักเรียนเรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ค่ะ วิธีการก่ออิฐทำยังไงอธิบายหน่อยค่ะ คุณลุง อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เอา ทำอะไรก็ได้เป็นประสบการณ์ได้เป็นอาชีพค่ะ เรียนไม่จบเลยมาก่อสร้างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเด็กเนาะว่าให้ตั้งใจเรียน จะได้เรียนจบ จะได้มีงานดีๆทำเนาะ
บ่ได้เมื่อย
ค่ะ จะได้ไม่เมื่อย เพราะก่อสร้างนี่ใช้แรงงานเมื่อย เมื่อยแต่เงินดีนะเนี่ย ก่อสร้างอาคารเรียนเนี่ย แม่นบ่ เออ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้ว กรรมกรร่วม
มื้อนี้เพิ่นสู่ขวัญให้ ผอ. คนใหม่ค่ะ ผอ. คนใหม่แล้วก็รองคนใหม่ แล้วก็ส่งรอง ผอ. คุณสุนทร เพิ่นเป็น ผอ. อยู่ชนบทค่ะ ค่ะ อันนี้ ผอ. ชื่อว่า
วันนี้
บ่แม่นเลี้ยงส่งรอง ผอ. สุนทร เพิ่นสอบได้ ผอ. อยู่ชนบทค่ะ โรงเรียนขามเรียนชนบท ทีนี้ก็จะเลี้ยงรับ ผอ. ใหม่และรองคนใหม่ เลี้ยงเป็นเลี้ยงสามคนเลย
อาจารย์มะนาวเพิ่นสอบรอง ผอ. แล้วเพิ่นสิไปไส
อ๋อ อาจารย์มะนาวบ่รู้ว่าเพิ่นสิได้โรงเรียนใดค่ะ เพิ่นก็รออยู่ค่ะ เพิ่นพากันสอบได้กันเนาะ สอบได้เป็นรอง สอบได้เป็น ผอ. ซั่นค่ะ
เพิ่นเป็นคนอุดรนี่เลย
แม่นอยู่ค่ะ อ๋อ ได้จ้ะ
เพิ่นไปสอนอยู่รอบ้านเฮา
อ๋อ แต่ก่อนสอนอยู่รอบ้าน อยู่อันไอ้
เวียงละคร
ภูเวียงเลยเนาะ แต่ก่อน
ใกล้ๆ บ้าน
ค่ะ
นี่เด้ ซุมเรียนเรียนละคร
เออ คือ
เอาเท่ เออ เฮ็ดเสื้อ เฮ็ดเสื้อ โอ้ ว่าท่ามึง
ต้องก่ออิฐ
ยัง เสื้อเอาแล้วคุณ ท่านนี่เพิ่นเอาไปแล้ว กิน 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 กิน
นี่ที่แอมแล้วบ่คะดัน
โอ้ ต้องรอเสาเอ็นอีกแค่นี้ มันถึงจะแข็งแรง
รอเสาเอียงก็
นี่เนี่ยเอ็นสิเป็น
อ๋อ ต้องเอาเสามาค้ำแม่นบ่ล่ะ
ต้องเอาเหล็กมาเสียบ
เพราะว่ามันระวัง มันจะค่อยสิแข็งแรงบ่ค่ะ
อันเนี้ย
เพิ่นสิมาตอนไหนล่ะ เหล็กอะ
มาเหล็กมาแล้วยังบ่ทันเสียบ มันแห้งมัน
เออ อ๋อ ให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเสียบติ มื้อนี้หรือมื้ออื่น
มื้ออื่นพุ้นแหละ
เออ มื้ออื่น มื้ออื่นพุ้นติ ตอนนี้ครูก็ปิดเรียนแล้วล่ะ สิเปิดวันที่ 1
นี่เดือนหน้า
เออ เดือนพฤศจิค่ะ นี่รอเหล็กนะคะ เหล็กขนาดใหญ่เท่านี้เหรอคะ 6 มิลนะ โอเค เดี๋ยวถ้าเหล็กมาจะมาดูใหม่นะคะ